สวัสดีครับพบกับช่างนิกรทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดตงานใหม่นะครับเป็นงาน หินดำนะฮะเป็นพระ ปางประทานพรปาง ลายจีวรนะครับผมที่ทำบ่อยๆนะฮะ ตรงนี้เป็นหินดำเชียงแสนนะฮะหน้าตักเก้านิ้วนะครับ เป็น ลูกค้าคนเดียวกันกับพระสิงห์หนึ่งหินดำแล้วก็หินสีม่วงนะฮะปางประทานพร นี่ผมขึ้นรูปได้บอกประมาณ นี่ก็ประมาณ สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ แล้วครับ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในการขึ้นรูปนะฮะ ขึ้นรูปหยาบนะครับ โดยใช้ลูกหมูสี่นิ้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวฝากฝากติดตามขั้นตอนตอนต่อไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะออกมายังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะอัพ คลิปให้ลงนะฮะทางช่อง YouTube นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนิกรช่างบ้านนอกคนนี้นะครับ นะครับผมอาจจะไม่เก่งมากนะฮะแต่ก็จะพัฒนาพัฒนาฝีมืออยู่เรื่อยๆนะฮะ เพราะว่า ศิลปะไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะต้องคิดสรรปรุงแต่งเรื่อยๆนะฮะ อาจจะไม่สวยเขาแต่ก็สวยเรานะครับ ครับผม ช่างนิกรฝากผลงานด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับพบกับช่างนิกรคนสร้างศิลปะนะฮะ วันนี้ผมมาอัปเดตงานนะครับผมเป็นงาน ปางประทานพรลายจีวรนะฮะหน้าตักเก้านิ้วหินดำเชียงแสนนะครับผม เป็นลูกค้าเจ้าเดียวกันนะครับ พอลูกค้าเป็นลูกค้าเจ้าเดียวกันลูกค้าประจำเลยฮะที่สั่งปางนี้นะครับ เพราะว่าปางนี้เขาบอกว่า ขายดี มีลูกค้าบูชาเยอะ ปางนี้ ผมก็เลยได้ทำบ่อยนะครับ ตอนนี้ก็โดยรวมก็ประมาณอ่า โดยรวมก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม โดยรวมเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เดี๋ยวฝากติดตามขั้นตอนต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ พบกับช่างนิกรทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม กับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดตงานนะครับ งานปางประธานพรลายจีวรนะฮะหินดำนะครับผม ตอนนี้ก็ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม นี่นะฮะ ข้างนอกลมแรงนะฮะ เหมือนฝนจะตกนะครับผมข้างนอกนะฮะ นี่นะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับผม ว่าหินดำจะออกมาสวยนะแค่ไหนนะครับ หินดำไม่ค่อยได้ทำนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นหินขาว หิน หินขาวซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นหินเขียว หินดำนี่นานมากกว่าจะได้ทำ แต่ว่ามันเป็นแบบที่คุ้นเคยนะฮะ คุ้นเคยมือเรา เราถนัดนะครับผม ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกด ติดตามสามารถเข้ามาคอมเมนต์ติชมง่ายได้นะครับ ก็เริ่มแห้งนะ แห้งก็จะเป็น สีขาว สีหม่นๆนะครับผม เราติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับพบกับช่างนิกร ทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม เวลานี้ผมมาอัปเดตงานนะตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วครับ เร่งงานให้เสร็จทันลูกค้านะครับ ตอนนี้งานปางประธานพรลายจีวรนะฮะหินดำหน้าตักเก้านิ้วนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนในการแกะสลักก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเจ้าของเขาก็จะมารับไป ขัดเงาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าค่ะสามารถเข้ามา ติชมงานของบ้านนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามหรือทัก ไอ ดี ไลน์ มานะครับผม ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรก็อันเดียวกันนะฮะ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม นะครับ ทักไลน์มาถามก่อนได้นะครับว่าเออท่านต้องการแบบไหน พระปางอะไรนะครับ ราคาเท่าไหร่ หินอะไรนะฮะ เรามีให้ลูกค้าให้เลือกตั้งแต่เออ หินขาว หินเขียว เขียวอินเดีย เขียวน้ำโขง หินดำ ดำเชียงแสน แล้วก็ดำเชียงของนะครับผม ไอ้ที่ที่เห็นอยู่นี่คือดำเชียงแสนนะฮะ ดำเชียงของนี่จะมีเม็ดทรายจะเป็นระยิบระยับกว่านี้หน่อยนึงนะ ดำเชียงแสนจะเนียนกว่า จะอ่อนกว่าหน่อยนึงฮะ ดำเชียงของจะแข็งนะครับ นี่นะงานของช่างนิกรนะครับผม เก้านิ้วก็เสร็จไปอีกองค์หนึ่งแล้วนะครับ เจ้าของเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจ ให้ ช่อง นิกรด้วยนะครับผม อาจจะไม่เก่งมากนะฮะ แต่ก็จะพัฒนาฝีมืออยู่เรื่อยๆนะครับผม นี่ฮะ โทรมาปรึกษา โทรมา เอ่อ พูดคุยกันก่อนได้นะ ไม่สั่งไม่ว่านะฮะ โทรมาปรึกษาให้ท่านมีความรู้ก่อนนะครับ อย่างน้อยท่านก็จะได้มีความรู้เรื่องหิน ราคา แล้วก็ การแกะสลักนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับ หกโมงเย็นกว่าแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมอัพลงต่อไปนะฮะ ว่าจะเป็นงานอะไรนะฮะ รอติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม